อยากอัปเดตข่าวสารรถยนต์ก่อนใคร มาที่ LINE @kitsguy @kitsguy Suzuki Thailand ถ้าอยากรุ่งควรรีบ ทุกคนและแฟนคลับต่างรู้ดีกันว่า แบรนด์รถยนต์ Suzuki มีความแข็งแกร่งมากในกลุ่มตลาดรถยนต์นั่งขนาดเล็ก และรวมถึง SUV ขนาดเล็กอีกด้วยเช่นกัน เพราะชื่อเสียงเหล่านี้มันสั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าเป็นคนรุ่นเดอะหน่อยก็จะคุ้นเคยกับชื่อ Suzuki Caribbean รถจี๊ปตัวลุยที่มีราคาถูกมากๆ จนกลายเป็นรถขึ้นหิ้งของ Suzuki ในวันนี้ แต่ในทุกวันนี้ Suzuki Thailand กลับมีรถแบบ SUV หรือ crossover จำหน่ายในไทยน้อยออกมามากๆ หรือถ้ามีก็คือ niche มากๆ นั่นก็คือ Suzuki Jimny ที่เคยสร้างความฮือฮาให้แก่ตลาดเมืองไทยช่วงปี 2019 แต่ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับว่าในปีนี้ Suzuki ได้เปิดตัว XL7 มาจำหน่ายได้ทันเวลาพอดี แต่ก็ยังไม่มากพอสำหรับ Suzuki ที่จะเกาะกระแสตลาดรถ SUV crossover ที่กำลังมาแรงในไทยขณะนี้ ล่าสุดเราก็มีภาพแอบถ่าย Suzuki Crossover รุ่นเล็กใหม่ล่าสุด ที่มีชื่อว่า All New Suzuki Celerio เอ๊ะทุกคนสงสัยว่าเจ้า Celerio เนี่ยปกติมันก็เป็น A segment hatchback ทรงสูงโย่งไม่ใช่หรอกหรือ แล้วทำไมถึงกลายร่างเป็นแนว crossover ได้ล่ะนี่ คำตอบก็คือ ตลาดรถเล็ก A segment hatchback มันขายได้ดีเฉพาะตลาดอินเดียที่เดียวของโลกเท่านั้น ส่วนในตลาดยุโรป รถเล็ก A segment กำลังจะเป็น segment ที่ตายในอนาคต เนื่องจากตลาด SUV กำลังเข้ามากินส่วนแบ่งทางการตลาดของรถเก๋งขนาดเล็กไป ทำให้ผู้ผลิตรถเก๋ง A segment ในยุโรป ส่วนใหญ่ต้องดิ้นหนีตาย โดยการพัฒนารถรุ่นใหม่ให้กลายเป็น SUV ขนาดเล็ก หรือไม่ก็ crossover ขนาดเล็กไปเลย เพราะบริษัทรถมองว่าถ้ายังทำรถ 5 ประตูขนาดเล็กขายต่อไป รับรองได้เลยว่ายอดขายต้องแย่แน่นอน ดังนั้น All New Suzuki Celerio จึงจำเป็นต้องกลายร่างจากรถเล็ก 5 ประตูทรงสูงโย่ง ให้มาเป็น crossover ยกสูงนิดหน่อย ภาพแอบถ่ายชุดดังกล่าวมาจากเว็บไซต์ motoroctane.com จากประเทศอินเดีย เมื่อเราสังเกตจากภาพแอบถ่ายของ All New Suzuki Celerio จะพบว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเห็นได้ชัดก็คือ ความกว้างของตัวถังจะกว้างกว่า Celerio รุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัด และจะมีการออกแบบบั้นท้ายที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Suzuki Baleno และ Swift รุ่นใหม่ล่าสุด และความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงก็คือ All New Suzuki Celerio จะกลายร่างเป็น crossover ขนาดเล็กที่มีความสูงของเสาหลังคาที่เตี้ยลง และมีการออกแบบสัดส่วนตัวถังด้านหน้าที่ดูยื่นยาวมากยิ่งขึ้น โดยรวมถือว่า Celerio ใหม่มีความกว้างมากขึ้น แต่ก็ดูเป็นรถยกสูงมากขึ้น มีความเป็นไปได้สูงสุดๆเลยว่า All New Suzuki Celerio น่าจะขยับตำแหน่งทางการตลาดของตนเองให้สูงขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ไม่น่าจะขยับตัวเองใกล้กับ Swift มากนัก เพราะว่าขนาดตัวถังโดยรวมก็น่าจะยังเล็กกว่า Swift ประมาณหนึ่ง แต่ก็มีโอกาสที่จะขายได้ง่ายกว่า Celerio รุ่นเดิม All New Suzuki Celerio จะเปิดตัวเห็นคันจริงได้ประมาณปี 2021 ตอนนี้ยังไม่มีใครยืนยันเลยว่า All New Suzuki Celerio จะยังคงผลิตในเมืองไทยหรือไม่ เพื่อทำตลาดในประเทศไทยหรือส่งออกยังตลาดยุโรปเหมือนเดิม แต่ถ้าในเมื่อกระแสรถ SUV crossover กำลังมาแรงทั่วโลกขนาดนี้ และรถเหล่านี้ขายง่ายกว่ารถเก๋งแบบอื่นๆ พวกเราชาวไทยก็น่าจะลุ้นได้เห็น All New Suzuki Celerio ผลิตในไทยก็เป็นไปได้อยู่นะครับ ถ้าบริษัทแม่ไฟเขียวให้มีการผลิต All New Celerio จริง ก็นับว่ามีลุ้นเลยล่ะ เพราะตัวรถน่าจะขายได้ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิม เพียงแต่ Celerio รุ่นปัจจุบันก็มีการกดราคาจำหน่ายลงมาต่ำมากๆแล้วนะครับ คือเหลือราคาเริ่มต้นแค่เพียง 318,000 บาท ทำให้มันขายดีกว่าตอนเปิดตัวมากทีเดียวล่ะ สำหรับ Suzuki Celerio รุ่นปัจจุบันเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในปี 2014 ถือเป็นการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ในไทยอย่างรวดเร็วตามติดตลาดโลกแบบสุดๆ เพราะไทยเราเป็นฐานการส่งออกยังตลาดยุโรปนั่นเอง เจ้า Celerio มาในฐานะแทนที่ Suzuki Alto ในตลาดโลก ซึ่งเอาเข้าจริงมันก็จะดูไม่ค่อยคล้ายกันเท่าไหร่นะครับ ระหว่าง Celerio กับ Alto รุ่นเก่า เพียงแต่ Celerio จะเป็นรถที่ใหญ่กว่า Alto ในตลาดโลกพอประมาณเลย ทำให้ Celerio มีขนาดตัวถังและห้องโดยสารที่ใหญ่กว่า และด้วยความที่เป็นรถ A segment ราคาประหยัด จึงทำให้ต้องติดตั้งเครื่องยนต์ขนาดเล็ก ได้แก่ เครื่องเบนซิน 1.0 ลิตร K10B Gen ที่ 3 บางตลาดก็จะได้ใช้เครื่องเบนซิน 1.0 ลิตร K14 หัวฉีด Dual Jet ที่แรงขึ้นมาอีกนิด และเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 800 ซีซี แบบ 2 สูบ ฟังไม่ผิดหรอกครับ ขนาด 2 สูบ ให้กำลังแค่เพียง 48 แรงม้า แรงบิดเทียบเท่ากับเครื่องเบนซิน 1.2 ลิตรในบ้านเราคือ 125 นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันขั้นเทพที่ 27.62 กิโลเมตรต่อลิตร สำหรับข้อดีของ Celerio ที่จำหน่ายทุกวันนี้ก็คือ Suzuki พยายามยกระดับการออกแบบภายในห้องโดยสารให้มีความสวยงามใกล้เคียงกับ Swift รุ่นปี 2012 2018 หรือ Swift รุ่นที่แล้วนั่นเอง เพียงแต่ต้องทำใจว่าวัสดุคุณภาพการตกแต่ง ก็ต้องเป็นไปตามราคาจำหน่ายที่ถูกของมัน และมันมีเนื้อที่ภายในห้องโดยสารตอนหลังที่โปร่งโล่งกว้างสบายพอสมควร แต่อาจต้องทำใจเรื่องความนั่งสบายของเบาะหลัง เพราะว่ามันเป็นรถเล็กที่เน้นใช้งานในเมืองนั่นเองครับ ความสบายเบาะนั่งก็ต้องทำใจนิดนึง สำหรับสถานการณ์เซเลริโอ้ในเมืองไทยถือว่าไม่น่าห่วงเท่าไหร่นัก เพราะขายได้ดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับแต่ก่อนนั่นเอง หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ